เสี่ยโบ๊ทครับเป็นไงบ้างครับ ดูการชกไฟต์นี้ของชิคาระแล้วก็ได้เข็มขัดแชมป์
ครับ
มาครอง
ก็ดีใจครับดีใจดีใจ เพราะว่า ชิคาระก็เป็นนักมวยต่างชาติคนแรกของค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เป็นแชมป์
โอ
ครั้บยังไม่เคยมีต่างชาติคนไหนเป็นแชมป์ของเพชรยินดีอะคาเดมี่เลย
ไม่ เคยมีเลย
คนแรกเลยครับ คนแรก
ปาครับก็ลูกครึ่ง
นะครับลูกครึ่งอีสานนะลูกครึ่งสุรินทร์
บ้านจานลูกครึ่งบ้านจาน
บ้านจานบ้านจาน
แล้วดูการชกไฟต์นี้ของน้องแล้วเนี่ย เสี่ยโบ๊ทมองว่ามีการพัฒนา
ก็พัฒนาการเขาก็ดีขึ้นเลยคือเขาเป็น นักมวยญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีข้อดีอย่างนึงก็คือเขา ทุ่มเทกับการฝึกซ้อม
ครับผมอ๋อ
นะครับเขาเป็นนักมวยที่ต้องบอกพอแล้วไม่ต้องซ้อมด้วยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่รักของพี่ๆในค่ายนะครับวันนี้ก็อย่างเห็นที่เห็นพี่เทวดาก็มาเชียร์
อืม ครับผม
ใช่ไหมพี่ๆก็มาเชียร์เพราะว่าเขาเป็นเด็กน่ารักสุภาพนะครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นเลยฮะก็คือยินดีกับน้องนะครับยินดีกับน้องแล้วก็เห็นความสำเร็จก็หวังว่าที่จะเป็นแค่ก้าวแรกนะแล้วก็หวังว่าอนาคตต่อไปก็จะเป็นแชมป์ราชดำเนินให้ได้
ครับ อ่า ครับผม อ๋อ
จะพยายามจะพยายาม
ครับผมเขาบอกสไตล์เขามีสไตล์การชกของแบบญี่ปุ่นมาไหมครับอย่าง
ญี่ปุ่นนะฮะ
ญี่ปุ่นเลย
มันก็เป็นมวยไทยแบบญี่ปุ่นน่ะ
แบบญี่ปุ่นเลย
มวยไทยแบบญี่ปุ่นที่มีหมัดมีอะไร
เตะขาเตะ เตะขาเตะหมัดอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าในส่วนของเพชรยินดีเนี่ยต้องมีปรับสไตล์อะไรเขาบ้างไหมครับเพราะว่า
ก็ยังเวลาในยัง
เออ
มีก้มหัวยังมีหลาย
อ๋อยังมีอยู่
ๆ จังหวะที่ยังป้องกันเข่ายังไม่ค่อยดี
อ๋อป้องกันเข่า
นะครับต้องหัดป้องกันเข่าให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็หมัดต่อยดีแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผม
วันนี้ก็เตะน้อยไปหน่อย
อ่า
เตะน้อยไปหน่อย
ครับผม
ไปเน้นหมัดมากเกินไป
นอกจากชิคาระนักมวยต่างชาติชาวญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมีในค่ายมีนักมวยต่างชาติคนอื่นไหมครับ
ตีโต้ครับ
อ๋อซีโต้นักมวยอเมริกาเนี่ย
นักมวยอเมริกาครับ
นักมวยอเมริกาเอานักมวย
แล้วก็เตรียมจะต่อยราชดำเนินวันที่ 16 ตุลา ต่อยกับญี่ปุ่นเหมือนกันต่อยกับโคชิ
ครับผม เออก็มีต่างชาติอยู่สองคน
ครับผม ใช่ครับสองคนที่เป็นเด็กๆเราทำรุ่นนี้น่ารักเพราะว่ารุ่นนี้เขาบริสุทธิ์อ่ะ
ครับ เออปั้น ปั้น ครับ
แล้วต่างชาติเขาก็ทุ่มเท
เอาล่ะครับผมชื่ออะไร you speak ขอบ thank you
พูดไทยได้เลยพูดไทยได้เลย
เอาพูดไทยได้ใช่ไหมฮะ
พูดไทยได้พูดไทยได้หมดเลย
ขอบคุณโปรโมเตอร์หน่อยเอาเนี่ย
เอา
คุณนะครับ
ชิคาระ
ที่กันละพีดีอะคาเดมี่นะครับคว้าแชมป์รุ่น
ดีใจไหมครับถามก่อน
ดีใจครับ
102นะครับ
ดีใจมากๆเลยโอ
PRYDE TV ไปครองครับ
้ เป็นยังไงบ้างโอ้แชมป์เส้นนี้
รู้สึกดีมากครับ
รอมานานไหม นานนะ พูดถึงเกมการชกวันนี้หน่อยเจอกับทางด้านทัพไทย
เขาเก่งมากครับแต่วันนี้ผมเก่งกว่าครับ
เอ้ย จริงไหมเนี่ยเออเป็นไงบ้างตอนนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างเนี่ย
ครับ
เป้าหมายเราเป้าหมาย ไม่เข้าใจด้วย
You speak Thai
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
แต่นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนิดหน่อย
you win วันนี้ you win เข็มขัด PRYDE TV
ครับ
102 ปอนด์ วันนี้มีเสียวไหมเนี่ยวันนี้มีเสียวไหม เสียวยกไหนรู้จักคำว่าเสียวด้วย
ไม่รู้จักหรอก
เสียวยกไหน
เกือบโดนศอกครับ
อ๋อนี่รู้จักด้วย
แต่หลบได้ครับ
เอารู้จักด้วยโอ้โห
เนี่ยรู้จักด้วยเนี่ย รู้จักเสียวด้วยเหรอ
รู้จักเสี่ยวด้วย
ตอนโดนศอกใช่ไหม
เกือบโดนครับ
ฮะ
เกือบโดนครับเกือบโดน
เอาแล้วก็งงแล้วทีเนี้ยยอดอะไรนะ
เกือบโดนครับ
อ๋อเกือบโดนโอ้เกือบโดนศอก
ชนะเขาลูกไหนวันนี้ นะเขายังไง
ถอยมานะ
ต่อยหมัดเห็นอาการเขาเลย เคยเจอเขามาด้วย จำแค้นได้ในรอบกี่ปี
2-3 ปีครับ
2-3 ปีนะ วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณทุกคน เชียร์ผมครับ ช่วยผมครับ
วันนี้
ฝากแฟนมวยชาวญี่ปุ่นหน่อย
応援してくださってありがとうございます。
โอเคอยู่เมืองไหนเนี่ย
โยโกฮาม่า
โยโกฮาม่าสุดยอดโยโกฮาม่าเจ็ดแปด